สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบ่งปันกัน ที่จะ มีอิสรภาพทางด้านการเงิน โดยการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือตลาดหุ้นนั่นเอง วันนี้ติ๋มจะพาทุกคนนะคะ ไปดู งบการเงิน นะคะ ง่ายๆเพื่อนะคะเราจะได้รู้ว่าหุ้นที่เราจะลงทุนนั้นมีพื้นฐาน ดีหรือไม่อย่างไร เหมาะสมที่จะควรลงทุนไหม ดีไหมคะทุกคน อย่างไร ตามธรรมเนียมนะคะ ขอแชร์ไปก่อนนะคะ กำลังแชร์อยู่นะคะทุกคนยังไม่ได้ไปไหนนะคะ แชร์อยู่นะคะ แชร์กลุ่มไกลๆหน่อย ไปแชร์กลุ่มไกลๆหน่อย โอเค เราไปต่อกันเลยค่ะพี่น้องทุกคน เมื่อวานนี้ก็แบ่งปันไปแล้วบางส่วนนะคะ สามารถไปย้อนฟังได้นะคะ อันเก่านะคะในเพจนี้เลยนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นตอนที่ 51 แล้ว Random Walk to Thailand Stock Market 2 นะคะ มีหลายคนบอกว่า VI หรือ Value Investor หรือการลงทุนในหุ้นคุณค่านั้น เสี่ยงถูกต้องแต่ที่ต้องเข้าใจก็คือว่ามันเป็นความเสี่ยงที่เรารับได้ อย่างที่บอกว่าโลกเรา high risk high return ก็คือเสี่ยงสูง ผลตอบแทนก็สูงตาม ดังนั้นถ้าเข้าใจความเสี่ยงก็เสี่ยงมันสุดๆไปเลย อย่างนี้คนจนก็รวยได้ เพราะหัวใจของมันก็คือการจัดการเพิ่มความเสี่ยงด้วยความเข้าใจ จริงๆ เรื่องพวกนี้คนรวยที่เป็นทายาทรุ่นที่ 2 ที่ 3 ของกิจการจะไม่กล้าเสี่ยง ซึ่งมันกลายเป็นกับดักให้ธุรกิจ โดยมากจะมาเจ๊งในรุ่นที่ 2 หรือที่ 3 ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เขาไม่ใช่ Master of the Risk หรือเขากำจัดความเสี่ยงไม่ได้ เหมือนอย่างกับเจ้าของกิจการรุ่นที่1นั่นเอง กลับมาที่ประเด็นที่บอกว่าคนที่ไม่รวยแต่อยากจะสร้างตัวในเจเนอเรชันเดียวในรุ่นเดียวก็ต้องมีความเข้าใจความเสี่ยงอย่างสุดยอด ในตลาดหุ้นมีหุ้นประเภทที่เรียกว่าหุ้น10เด้ง อันนี้ทุกคนทราบดีว่ามันเป็นกิจการที่มีปัญหาหรือไม่ก็ใกล้จะเจ๊ง แต่คุณรู้ไหมว่ามีกิจการหลายๆเด้งวงเล็บแต่ราคายังไม่เด้งนะ ที่ความเสี่ยงมันไม่สูง อันแน่ หลายคนสงสัยว่าอะไรอ่ะ มีด้วยเหรอ แล้วมันดูยังไงล่ะ ดูง่ายๆ ดูที่หนี้ของกิจการ คุณลองไปดูธุรกิจที่ PBV ต่ำๆ PE ต่ำๆ ปันผลสม่ำเสมอ แถมไม่มีหนี้ ใช่ หนี้ต่ำมาก พวกนี้ถามว่าแจ๋วยังไง แน่นอนถ้าเกิดกิจการมีปัญหา เขาก็ยังไม่มาขอผู้ถือหุ้นเพิ่มทุน เขาสามารถสร้างหนี้ได้ก่อน หรือ ถ้าเขาเห็นโอกาส ในการขาย เขาก็สามารถกู้แล้วขยายกิจการได้เลย พูดง่ายๆว่ากิจการใดก็ตามที่หนี้ต่ำๆ มันจะ ก็คือเครื่องผลิตเงินหรือห่านทองคำดีๆนี่เอง เรามาดูกัน ดูที่ DE 0.08% โอ้โห ยังไม่ถึง 1% เลย กิจการแบบยังไม่ถึง 0.1% ด้วย ถ้ากู้เงินมาสักก้อนหนึ่งแล้วซื้อหุ้นทั้งหมด จากนั้นก็แบ่งธุรกิจขาย ยังกำไรเลย แต่ลองดูฟรีโฟลต คือ สัดส่วนของจำนวนหุ้นที่หมุนเวียนในตลาด กิจการแบบนี้ฟรีโฟลต จะต่ำ คือไม่น่าจะเกิน 40% แปลว่าอีก 60% ของหุ้นมันอยู่ในมือของเจ้าของนั่นเอง ก็คือเจ้าของยังกอดหุ้นส่วนใหญ่แน่น คุณคิดว่ากิจการแบบนี้มันดีหรือไม่ดีล่ะ หรืออย่างแบบนี้ หนี้ DE ต่ำโคตรๆ แปลว่ากิจการมันมีแต่เงินสด ฟรีโฟลตก็ต่ำกว่า 40% เจ้าของกอดแน่นเลย ราคาหุ้นไม่ไปไหนแถมปันผลต่อปียังสูงลิ่ว ลองดูอีกตัวที่อีรอบเดียวกันไร้คนสนใจ การซื้อขายแทบไม่มี อย่างนี้ก็หนี้ต่ำเลย แถมจ่ายปันผลสูงต่อเนื่อง นี่ก็เป็นอีกตัวง่ายๆของการเลือกกิจการที่ไม่มีคนสนใจ แต่ความเสี่ยงต่ำ ถ้ามองอีกด้านที่ราคาของหุ้นเหล่านี้มันถูก แถมเจ้าของกอดหุ้น อีกเยอะและปันผลสูง ก็แปลว่าเจ้าของเขาไม่ต้องการทำราคา แต่เขาต้องการกินปันผลแบบห่านทองคำ ซึ่งถ้าเราเข้าใจและนั่งอยู่ฝั่งเดียวกับเจ้าของก็ชิลโลด จริงๆบอกได้เลยว่าหุ้นทุกตัวมันมีวัฏจักรของมัน ขอเพียงเราเลือกหุ้นที่ดีพอ วัฏจักรของมันเข้าขาขึ้นสุดๆ ในที่สุดก็จะมีคนสนใจ จากนั้นราคาก็อาจจะพุ่งบ้าเลือด กลายเป็นหุ้นที่ตลาดชอบ แต่หลักการรวยหลายเด้งคือไม่ใช่ซื้อหุ้น ที่คนส่วนใหญ่ซื้อ เพราะถ้าทำแบบนั้น คุณก็มักจะได้ของแพงเสมอ ใช่ พยายามคิดให้ต่าง มองอีกมุม คุณจะเห็นโอกาสดีๆในตลาดอีกมากมาย คนส่วนใหญ่ชอบเล่นเผือกร้อน แต่ขอนำเสนอเผือกเย็น ให้คุณเก็บไว้กินยาวๆ หนี้ต่ำปันผลสูง เจ้าของถือมาก บ้าไปแล้วพี่น้อง มันสุดยอดเลยนะ ตอนที่ 52 การเล่น Technical Analysis อย่างง่าย 1 Technical Analysis ก็คือการวิเคราะห์กราฟนะคะ กราฟเทคนิค 1 คุณต้องเปิดกราฟเป็น อันนี้ต้องเริ่มจากไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ เขาก็จะให้โปรแกรม มาดูกราฟ บางโบรกเกอร์ไม่ให้ ทำยังไงดี ก็เปลี่ยนโบรกเกอร์สิ กราฟที่เขาให้ก็มักจะเป็นของ e-finance ในเบื้องต้น ถ้าไม่ได้จะเทรดแบบจริงจัง ใช้ของฟรีไปก่อนดีกว่า เราเริ่มจริงจัง อาจเปลี่ยนมาใช้แบบเสียเงิน เพราะอันแบบเสียเงินราคาเป็นหมื่นบาทต่อปี แต่ถ้าคุณจะใช้ระดับหมื่นบาท คุณคง ไม่ต้องอ่านหนังสือ ไม่ต้องฟังแล้ว ถึงเวลานั้นคุณคงรู้เองแล้วว่าจะไปหารถเบนซ์จากที่ไหน เอาละเริ่มจาก ขับรถให้เป็นก่อน 1 เปิดกราฟ กราฟแท่งเทียนหรือ candlestick แต่ละแท่งมันบอกราคาสูงต่ำเปิดปิด คุณเลื่อน cursor อันนี้หมายถึงในโน้ตบุ๊กนะคะ เวลาที่เราเปิดในโน้ตบุ๊ก คุณเลื่อน cursor ไปที่แท่งนั้นๆ แล้วก็จะขึ้นว่าเลื่อน cursor หรือเลื่อนเมาส์นั่นเองนะ ไปที่แท่งนั้นๆ มันจะขึ้นว่า open high low close เป็นเท่าไหร่ ถ้าแท่งสีเขียวแท่งโปร่ง แปลว่าขึ้น เปิดต่ำปิดสูง ส่วนไส้เทียนก็คือราคา low ไป high ก็คือต่ำไปสูงของวันนั้นๆ เปิด Open คือเนื้อล่าง Close คือเนื้อบน ถ้าแท่งเทียนวงเล็บแท่งทึบๆ แปลว่าลง เปิดสูง ปิดต่ำนะก็คือมันลงราคามันลงนะคะ ไส้เทียนก็คือราคา high ไป low ของวันนั้นๆ เวลาดูก็ดูว่า ถ้าแท่งเขียว หรือแท่งโปร่ง ต่อกันหลายๆแท่งก็แปลว่าเทรนมันขาขึ้นแต่ถ้าแท่งแดงหรือแท่งทึบๆต่อกันหลายๆแท่งก็คือเทรนมันลงถ้าดูเทรนเป็นแท่งไม่ออกก็ให้เลือกดูแบบ line chart ซึ่งเป็นการเอาราคาปิดมาเรียงต่อกันเป็นเส้นอาจทำให้เห็นเทรนได้ง่ายกว่าดังนี้ อย่างที่ดู มันลงมาอย่างหนัก ราคาหุ้นนะคะลงมาอย่างหนักในเดือนตุลาคมจากนั้นมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ อ่านแค่นั้นเอง ตอนที่53จะซื้อหุ้นตามเทรนขาขึ้นต้องทำอย่างไรง่ายมากๆถ้าจะซื้อหุ้นตามเทรนขาขึ้นก็ซื้อเมื่อมันขึ้นไงแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันขึ้นก็ต้องรอมันลงก่อนแล้วถ้ามันขึ้นทำ New High ก็แปลว่ามันขึ้นNew High ก็คือ ขึ้นครั้ง ขึ้นครั้งใหม่ นะคะขึ้นครั้งใหม่ ลองดูกราฟเดือนตุลาหุ้นกลับขึ้นมาจากนั้นมันปรับ ตัวลงถ้าเราอยากรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเข้าเทรนขาขึ้นเราก็เอา trend line ไปวางที่ New High ไปวางที่นะคะการขึ้นครั้งใหม่ ที่สูงกว่าครั้งก่อน คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เล่นเทคนิคชอบรับหุ้นขาลงแต่ในความเป็นจริงเวลาหุ้นลงคุณไม่รู้หรอกว่าจะลงไปถึงเมื่อไหร่เท่าไหร่วิธีแก้ก็คือซื้อเมื่อมันสุดแล้วเด้งขึ้นมาแล้วคำถามก็คือแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเด้งขึ้นมาแล้วเป็นขาขึ้นหรือเด้งขึ้นมาเพื่อลงต่อก็ง่ายๆอย่างที่บอกคือเอา trend line ไปวางที่ new high เดิม ถ้าเราสามารถ ถ้าราคาหุ้นสามารถทะลุ trend line ที่เราวางเอาไว้นั่นก็แปลว่าเทรนมันกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วแค่นั้นเองลองดูนะคะ นี่ไงขึ้นมาไม่ผ่านแล้วก็ลงต่อแปลว่าอะไรก็แปลว่ายังไม่ใช่เทรนขาขึ้นเพราะถ้าเทรนกลับมาเป็นขาขึ้นราคาต้องทะลุเส้น trend line ได้ลองดูต่อไป นี่ไงขึ้นแล้วทะลุเส้น break trend line ทะลุเส้น trend line ไปแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าก็กลับตัวกลายเป็นขาขึ้น แนวต้านเดิมเราต้องมีเส้นขีด เส้นแนวนอนนะคะขีด เอาไว้เป็นแนวรับ วิธีคิดของเทคนิคก็คือการใช้สถิติของราคาและวงเล็บอย่างที่เรารู้กันก็คือราคาเกิดจากอารมณ์ของคนอยากซื้ออยากขายนี่แหละที่ทำให้กฎของเทคนิคมันใช้ได้ผลเพราะหลักการทั้งหมดวางอยู่บนหลักการของจิตวิทยาการลงทุนนั่นเอง ตอนที่ 54 จะรู้ได้อย่างไรว่าหุ้นเข้าเทรนขาลง รู้ได้ก็ต่อเมื่อมันลงแล้วมันไม่ขึ้น นั่นแหละมันลงแล้ว หรือเรียกว่าทำ new low นั่นเอง ลงแล้วลงมากกว่าลงอีก <laughs> นะเขาเรียกเทรน เป็นขาลงนะคะ แต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ปัญหาของคนเล่นเทคนิคก็คือมองแบบซับซ้อนไปจนสุดท้ายเอง อันนี้เหตุการณ์จริงเลยเมื่อเดือนสิงหา ที่ผ่านมานานมาก หุ้นตกอย่างแรงคำถามก็คือ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าหุ้นลงจริง หรือไม่ใช่แค่ลงเพื่อเด้งก็ง่ายๆทำเหมือนที่ดูขาขึ้น แต่ทำตรงกันข้าม อย่างนี้ให้เรานึกว่าเหมือนน้ำตกตกลง ถ้ายังไม่กระทบมันก็ยังไม่ถึงพื้น แต่ข้อห้ามก็คืออย่าไปช้อนซื้อเวลาที่มันลงแรงๆ เพราะมันเหมือนน้ำตกหรือเหมือนมีดหล่นจากฟ้าลองดู จริง เหมือนตอนที่เดือนกุมภามีนาที่ผ่านมา ที่มีโควิดใช่ไหมคะ หุ้นลงแบบว่าโอ้โห เหมือนลงลิฟต์เลยนะคะ ลงไวลงแรงมาก นั่นคือถึงพื้นแล้วต้องมีไอ้นี่เลยนะคะ circuit ต้องมีการเบรก หยุดการซื้อขายไปเลยนะคะ นั่นไงถึงพื้นแล้วเด้งคำถามก็คือคุณจะรู้ได้ไงว่าจะเด้งขึ้นหรือลงต่อวิธีง่ายๆก็คือวาง trend line ถึงบอกแล้ววาง trend line ก็คือให้ขีดเส้นแนวนอนนะคะไว้ที่จุดต่ำแล้วถ้ามันเด้งขึ้นมาแล้วลงแต่ไม่ทำ new low ลงมาไม่ทะลุ ที่เราขีดเส้นเอาไว้ก็แปลว่ามันยังไม่ใช่ขาลง หรือแปลว่าขาลงอาจจะจบแล้วแต่ถ้ามันเด้งขึ้นแล้วลงทะลุเส้นลงมานะคะก็คือทำ new low ใหม่นั่นก็แปลว่า ห้ามซื้อเด็ดขาดมันก็ลงอีกนะคะ มันก็คือขาลงแล้วคราวนี้ ห้ามซื้อนี่ไงทำ new low ไม่ต้องรับเลยเพราะมันลงต่อบ้าจริงๆแต่คุณรู้เพราะคุณใช้ trend line การดูเทรนในขณะที่คนส่วนใหญ่ในตลาดไม่รู้เรื่องแห่รับกันจนเลือดสาดเพราะยิ่งรับก็ยิ่งลงน่ากลัวจริงๆใครช้อนรับซื้อก็มือขาดยิ่งซื้อยิ่งลงเพราะเขาไม่รู้จักลาก trend line หรือเปิดชาร์ต หรือเปิดกราฟแล้วลาก trend line ได้ก็จะไม่ต้องรับมีด ตอนที่ 55 เด้งขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่า bottom หรือยังนะคะ หรือสุดหรือยัง เหมือนเดิม ลาก trend line หรือลากเส้นแนวนอน มาวางไว้ที่ bottom ก็คือจุดที่เคยนะคะ ต่ำสุดนะ ถ้าไม่ทำ new low ก็แปลว่าการลงหรือเทรนขาลงได้จบแล้ว แต่ถ้ามันทะลุเส้นลงมาก็แสดงว่ามันยังลงได้อีก ถ้าเป็นแบบนี้ยังไม่จบนะสิ ทั้งหมดนี้คือเทคนิคที่เอา trend line มาช่วยในการรับของ ลองดูต่อไป ถามหน่อยว่า อันนี้หมายถึงอะไร ใช่ แปลว่ามันลงสุดแล้ว แล้วมันเด้งขึ้น จากนั้นก็ไม่ทำ new low แล้ว หมายถึงราคาหุ้นนะ trend line ไม่ทะลุ ไม่ทำ new low แล้ว ไม่ทะลุเส้น trend line แล้วนะคะ ก็แสดงว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนั่นเอง ก็คือการลงได้จบลงแล้วนะคะ ขาลงได้จบลงแล้ว เมื่อมันไม่ทำ low ก็ให้ตั้งสมมติฐานไว้เลยว่าเทรนขาลงได้จบแล้ว ขั้นต่อไปเมื่อเราคาดว่าเทรนขาลงจบแล้วก็ให้หาเทรนขาขึ้น จากบทที่แล้วเทรนขาขึ้นก็คือ break trend line ขึ้นไปแล้ว ไม่ทำ new low ก็ขึ้นเข้าสู่เทรนขาขึ้น วิธีการคือเรามาวางเส้น trend line อีกที่ new high ที่ new high นะคะ แล้วรอดูว่าราคาจะทะลุขึ้นไปได้หรือไม่ ถ้าทะลุขึ้นไปทำ new high ใหม่ก็แสดงว่าเป็นขาขึ้น นี่ไงนะคะขาจากขาลงก็กลับมาเป็นขาขึ้น ทั้งหมดที่ว่ามาคือการดูเทรนด์แบบง่ายๆ โดยใช้ราคาอย่างเดียว เขาเรียกทฤษฎีนี้ว่า Dow Theory Dow Theory นั่นเอง ต่อไป 56 Candlestick หรือกราฟแท่งเทียนใช้อย่างไร อันนี้ราคาลงแรงแล้วเด้ง เราก็วางที่ low เราวางเส้น trend line ที่ low ถ้าราคาไม่ทำ new low ก็ให้เตรียมดูว่าเป็นขาขึ้นหรือยัง เห็นไหมขึ้นมาแล้วลงทดสอบ low แต่ไม่ทะลุไม่ได้ทำ low ใหม่ ไม่ได้เป็น new low ก็แปลว่าการลงน่าจะจบ เรามาดูกันต่อว่า ขึ้นครั้งต่อไปจะ break high ไหมนะคะจะสูงกว่า high เดิมไหม ถ้าก่อนหน้าได้หรือไม่ ถ้าได้ก็แสดงว่าเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้ว นี่ไงเราเปลี่ยนมาวาง trend line ด้านบน เพื่อจะรอดูว่าราคาจะ break trend line ไหม หรือทะลุเส้น trend line ที่เราวางไว้ไหม ขึ้นได้หรือไม่ ถ้าเบรกได้ก็แสดงว่าเป็นเทรนขาขึ้นได้เริ่มขึ้นแล้ว ขึ้นเรียบร้อยขึ้นก็แปลว่าเป็นขาขึ้นแล้วคำถามก็คือถ้ารู้ว่าเทรนขาขึ้นซื้อแล้วที่ high ที่ new high แล้วจะไปออกตรงไหนล่ะ ที่จะเรียกว่า let profit run โอเคเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องของ moving average นี่แหละคือเครื่องมือที่จะช่วยในการ let profit run หรือ รันกำไร หรือเอากำไรไปนะคะเรื่อยๆ เดี๋ยวดูซิ ก่อนนะคะ โอเคไปต่อ เครื่องมือ Let Profit Run แบบง่ายๆใช่เราใช้ Moving Average เป็นเครื่องมือ Let Profit Run แบบง่ายๆแต่ต้องเข้าใจอย่างแรกก่อนว่า Moving Average ก็คือค่าเฉลี่ยของราคา มันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยที่เท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญก็คือหากราคาวิ่งอยู่เหนือค่าเส้นเฉลี่ย ก็แปลความหมายได้ง่ายๆว่าหุ้นยังอยู่ในขาขึ้นแต่ถ้าราคาวิ่งอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยก็แปลว่าราคาอยู่ในขาลงนั่นเองคำถามก็คือ แล้วเส้นไหนล่ะที่จะใช้คำตอบก็คืออยู่ที่เราจะเอาเทรนสั้นหรือยาวเท่าไหร่ อย่างเส้น5วันมันก็จะเป็นค่าเฉลี่ยที่เร็วมากเพราะมันแปลง่ายๆว่าอยู่ขาขึ้นในเทรน5วันส่วนเส้น50วันก็แปลว่าอยู่ในขาขึ้นในเทรนระยะ50วันคิดง่ายๆว่าค่าเฉลี่ย50วันก็คือเอาราคาหุ้นมาเฉลี่ย50วัน แล้วถ้าราคาอยู่เหนือเส้นนั้นก็แปลว่ามันขาขึ้น ในภาพที่ค่อนข้างใหญ่สมมุติว่าผมใช้เส้น50วันเพราะผมชอบ50วันแล้วผมก็กำหนดว่าตราบใดที่ราคาหุ้นยังวิ่งอยู่เหนือ moving average 50วันผมก็จะ let profit run หรือทำกำไรไปก่อนเรื่อยๆและผมจะขายก็ต่อเมื่อมันเข้าสู่ขาลงในภาพ50วันนั่นก็คือราคาหลุดเส้น moving average 50วัน มาดูกัน เมื่อกี้ผมเข้าที่เทรนขาขึ้นเมื่อราคา break trend line ที่ราคาหุ้น780จากนั้นผมจะ let profit run หรือเอากำไรบนเส้นของ moving average 50 วัน เส้นสีแดงที่วิ่งตามราคานั่นแหละก็คือเส้นค่าเฉลี่ย50วันลองมาดูว่าจะได้ออกที่ราคาเท่าไหร่ หมายถึงจะขายหุ้นนะคะที่ราคาเท่าไหร่ ดูนะคะ เราเข้ากันตั้งแต่ 781 เลยนะคะ 1,000 แล้วยังไม่ออกไม่ได้เลย เพราะยังไม่หลุดเส้น moving average ประเด็นตรงนี้ลองคิดดีๆนะ ถ้าคุณพยายามหาจุดออกไวๆ คุณก็จะขายหมู หรือมันยังทำกำไรได้ไปอีกเยอะ แต่ว่าคุณดันขายไปก่อน และออกเร็วกว่านี้เสมอ ไม่มีทางได้กินรอบใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นการ Let Profit Run หรือทำกำไรอย่างต่อเนื่องมีข้อดีก็คือ ถ้ารอบมาจะได้กินคำใหญ่มาก แต่คุณจะไม่ได้ออกที่จุดสูงที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะจุดสูงสุดมันไม่มี ราคาทำนิวไฮทุกวัน ถ้าคุณพยายามหาจุดสูงสุด ผมมั่นใจว่าคุณได้ขายหมูอย่างแน่นอน คราวนี้มาดูจุดที่ได้ออกจาก Let Profit Run เมื่อถึงประมาณ 1,000 จุด แท่งที่หลุด moving average นั่นแหละ ก็คือจุดที่ออก วิธีนี้เรียกอีกอย่างว่าวิธีการเทรดแบบ trend following ขั้นแรกคุณต้องหาเทรนให้ได้ว่าตลาดมีเทรนขาขึ้นหรือขาลง โดยอาศัย trend line แบบง่ายๆที่โชว์ให้ดู จากนั้นเมื่อคุณรู้ว่าตลาดอยู่ในเทรนไหน คุณก็ตามเทรนไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นเทคนิคหรือกราฟแบบขาดไม่ได้ ก็คือคุณต้องมีจุด stop loss ใครเล่นเทคนิคอลแล้วไม่มีจุด stop loss เจ๊งทุกคน เพราะไม่มีใครเป็นเทพไม่เคยผิดทาง มันต้องผิดบ้าง และ stop loss นี่แหละ ที่จะช่วยหยุดความเสียหายไม่ให้มันมากมายไปกว่านี้ การวางจุด stop loss นะคะ เดี๋ยวไว้มาต่อพรุ่งนี้นะคะ การวางจุด stop loss เป็นอย่างไร โอ้นะคะ สนุกไหมคะ เอาไปลองศึกษาดูนะคะ วันนี้นะคะ ตุ่นมาให้ข้อมูลเท่านี้ พรุ่งนี้มาพบกัน วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ